สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 16 มีนาคม เรามาเริ่มข่าวเช้า chelsea กันด้วยที่ข่าวนี้ วิเคราะห์ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่าง chelsea ปะทะกับทางลีลล์ในช่วงค่ำคืนวันนี้ โดยกันนี้คู่นี้นะผมจะเตะกันในเวลา 3:00 น.ของคืนวันนี้ณสนามสตาร์ปีแอร์โมรัวถ่ายทอดสดทางช่อง บีอิงสปอร์ต 1เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าเริ่มทางฝั่งทางลีลล์กันก่อนกันละกัน โดยกันนี้เจ้าถิ่นทีมดังจากทางศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเกมนี้ต้องใส่แบบเกินร้อยเนื่องจากแมตช์แรกพ่ายแพ้มาก่อนแล้วส่วนฟอร์มการเล่นของทีมในช่วงที่ผ่านมายังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นักลงเตะไป 5 เกมหลังสุดในทุกรายการชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 เกมล่าสุดทำได้เพียงแค่เสมอแซงเอเตียนไป 0-0 ในบ้านของตนเองโดยความพร้อมก่อนจะลงทำศึกนัดนี้จะขาดเพียงโอเรสติส คาเนซิสนายทวารตัวเก๋าที่บาดเจ็บยาวก่อนหน้านี้อยู่แล้วส่วนบรรดาตัวหลักคนอื่นฟิตสมบูรณ์แบบไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดคาดกันว่าโซเลซิน ชูวองเน็กกุนซือของทีมจะวางหมากด้วยการให้โจนาธาน ดาวิดยืนไปกองหน้าตัวเป้าส่วนโชนาตองแบมบ้าอาเต็มเบนอัฟกราและก็เรนโตซันเชสจะเป็นห้องเครื่องคอยทำเกมขณะที่แนวรับโชเซ่ฟอนเต้กับทางสเวนบอตมันจับคู่ยืนเซนเตอร์ในครั้งนี้ ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งทาง chelsea นะผมงานนี้นั้นสิงโตคราม chelsea จากทางศึกพรีเมียร์ลีกตนความได้เปรียบไว้ก่อนแล้วจากชัยชนะในเกมแรกส่วนฟอร์มการเล่นช่วงหลังก็ยังยอดเยี่ยมแม้ว่าจะมีปัญหาภายนอกสนามก็ตามทีลงเตะไป 5 เกมหลังสุดในทุกรายการชนะไป 4 แพ้ไป 1 ล่าสุดเปิดบ้านเฉือนวิวนิวคาสเซิลไป 1-0 สภาพทีมก่อนจะลงฟาดแข้งในแมตช์นี้จะไม่สามารถใช้งานแบ็คทั้งสองข้างอย่างทางริชเจมส์และก็เบนซีเวลที่บาดเจ็บทั้งคู่ส่วนในรายของคารัมฮัสซันโอดอยกับทางเซซ่าอาสริโกต้ากลับมาซ้อมได้แล้วทว่าก็ต้องดูความฟิตว่าจะลงช่วยทีมได้หรือไม่เกมนี้โทมัสทูเคิลนายใหญ่ของทีมจะส่งไคส์ฮาเวิร์ดที่ฟอร์มกำลังฮอตลงเป็นกองหน้าและมีคริสเตียนพูลิซิสฮาคิมซีเยสรวมถึงเมสันเมาส์เป็นตัวทำเกมส่วนแนวรับนั้นจะให้ติโกซิวาจะกลับมาเป็นตัวจริงหลังจากได้พักในเกมลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนคาดการณ์11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ทางฝั่งทางบริวนั้นก็จะมีเลโอจาดิมเซกี้เชริกโชเซ่ฟอนเต้สเวนบอตมันติโกชาโลเซกาบองชาแมงองเดรเรนโตซันเชสอาเต็มเบนอัฟกา โชนาตองแบมบ้าและโจนาธานดาวิชส่วนทางฝั่ง chelsea นั้นก็จะเป็น เอดูอาร์เมนดี้อันเดรสคิเตนเซนจิโกซิวาอันโตนิโอเปรติเกอร์มาโกสอารอนโซเอ็นโกรกองเต้จอร์จินโยฮาคิมจิเยสเมสันเมาส์คริสเตียนพูลิซิสและก็ไคส์ฮาร์เวิร์ดนะ ส่วนผลงาน5นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะฮะทางฝั่งทางลีลล์นั้นก็จะมีวันที่ 19 เดือน 2 เสมอแมตช์ไป 0-0 วันที่ 23 เดือน 2 แพ้ chelsea ไป 0-2 วันที่ 18 เดือน 2 ชนะปริยงไป 1-0 วันที่ 7 เดือน 3 ชนะทางแกรมองฟุชไป 4-0 และวันที่ 14 เดือน 3 เสมอแซงเอเจียนไป 0-0 ส่วนทางฝั่งทาง chelsea นั้นงานนี้ 5 นัดหลังสุดก็จะมีวันที่ 28 เดือน 2 แพ้จุดโทษ Liverpool ไป 10-11 วันที่ 3 เดือน 3 ชนะลูตันทาวน์ไป 3-2 วันที่ 5 เดือน 3 ชนะเบิร์นลีย์ไป 4-0 วันที่ 11 เดือน 3 ชนะนอริสตี้ไป 3-1 และวันที่ 13 เดือน 3 ชนะนิวคาสเซิลไป 1-0 โดยงานนี้เจ้าถิ่นจะไม่มีทางเลือกอื่นใดเลยนอกจากจะต้องเก็บใช้ได้อย่างเดียวเท่านั้นและต้องยิง2ลูกขึ้นไปหากต้องการผ่านเข้ารอบต่อไปส่วนทีมเยือนมีสกอร์ตุนไว้อยู่แล้วเกมนี้บุกมาเล่นด้วยความไม่กดดันสักเท่าไหร่เสมอหรือแพ้1ลูกก็ยังเข้ารอบอยู่ดีหากเทียบศักยภาพทีมโดยรวมตัวนักเตะและก็ฟอร์มการเล่นของทางบริวแล้วยังไงก็ดูเป็นรองแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านของตนเองก็ตามถ้าว่าฟอร์มช่วงหลัง drop ลงไปพอสมควรนะการมาเจอกับทางบอลเขี้ยวลากดินอย่างทาง chelsea ดูแล้วน่าจะลำบากใจไม่ใช่น้อยที่จะหาทางเข้าไปยิงแถมบุกมากๆจะเจอลูกสวนกลับที่เฉียบคมทั้งฮาเวิร์ด โพลิซิส เมาส์และก็ซีเยกเล่นงานอีกครั้งอย่างแน่นอนเกมนี้ยังมั่นใจสิงห์คราม chelsea ที่อาวุธหลากหลายกว่าน่าจะบุกมาบีบแล้วก็เบียดชนะกลับออกไปได้ในครั้งนี้อย่างแน่นอนเลยนะ แฟนสิงห์ใจหายวาบกันอีกครั้งหึ่งเกมแชมเปี้ยนลีก chelsea เยือนทางลีลล์พุธนี้สอดถูกยกเลิกซะอย่างนั้น โดยบากรรมกระหน่ำซัดเป็นระลอกเลยนะฮะเมื่อทางเลอกิฟสื่อเมืองน้ำหอมประโคมข่าวมาว่าเกมแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมนัดที่ 2 คู่ระหว่างลีลล์กับทาง chelsea ในวันพุธนี้อาจถูกยกเลิกเนื่องจากโรมันอาบราโมวิชเจ้าของทีมสิงห์บลูชาวรัสเซียถูกทางสหภาพยุโรป EU ประกาศคว่ำบาตรเช่นเดียวกันต้องบอกว่ายังวุ่นวายไม่รู้จบจริงๆสำหรับทาง chelsea ทีมลูกหนังเมืองผู้ดีซึ่งมีคิวลงเล่นนัดต่อไปในวันพุธนี้ทำศึกแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 กับทางลีลล์โดยทีมของโทมัสทูเคิลมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบสูงนะฮะเนื่องจากเกมแรกตุนสกอร์ชนะมา 2-0 ในรังของตัวเองจากฝีเท้าของไคส์ฮาเวิร์ดและก็คริสเตียนโพลิซิสอย่างไรก็ตามสืบเนื่องจากทางเสี่ยหมีถูกทาง EU ประกาศคว่ำบาตรเมื่อวันก่อนตามหลังจากทางที่รัฐบาลยูเครนตัดสินใจใช้วิธีเดียวกันนี้กับทางมหาเศรษฐีชาวรัสเซียไปก่อนหน้านี้แล้วเพื่อตอบโต้การรุกรานของยูเครนที่ทำให้สื่อฝรั่งเศสรายงานมาว่ามีความเป็นไปได้ที่เกมถ้วยหูใบใหญ่ในวันพุธนี้ระหว่าง2ทีมอาจจะถูกยกเลิกไปเนื่องจากอับราโมวิชมีชื่อเป็นหนึ่งในแบ็คลิสต์ของ EU แต่ยิ่งนั้นก็ตามทีในเบื้องต้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการและหากเกมถูกยกเลิกจริงก็ยังไม่มีการแถลงว่าบริวนั้นจะได้รับพิจารณาให้ชนะผ่านหรือว่าจะมีการเลื่อนเกมไปก่อนเท่านั้นเพื่อรอดูสถานการณ์กันต่อไป ขณะเดียวกันสมาพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่านั้นซึ่งเป็นองค์กรที่ดูแลการฟาดถ้วยแชมเปี้ยนลีกแสดงความมั่นใจว่าเกมจะแข่งขันกันได้ตามปกติแม้สิงห์บลูจะถูกคว่ำบาตรก็ตามทีในครั้งนี้ ซีเยสย้ำคำเดิมไม่ comeback ทีมชาติโมร็อกโกอย่างแน่นอน โดยทางฮาคิมซีเยสกองกลางตัวรุกของ chelsea เปิดโอกาสกลับไปเล่นให้กับทางทีมชาติโมร็อกโกอีกครั้งสำหรับเกมเพลย์ออฟฟุตบอลโลกปี 2022 โดยซีเยสคนนี้ตัดสินใจยุติการรับใช้ทีมชาติโมร็อกโกเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์หลังจากไม่เป็นที่ชื่นชอบของเฮดโค้ช วาฮิส ฮาริส ฮอซิสและก็ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนปีที่แล้วเช่นเดียวกับการที่ไม่มีชื่อในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นปี 2021 เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมากันอีกด้วย โดยทางฟูซี่เวรกยาประธานสมาพันธ์ฟุตบอลโมร็อกโกเปิดเผยกับสื่อท้องถิ่นแล้วว่าซีเยกกับทางนุสซาอี มัสราอุยแบ็คขวาของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนักเตะอีกคนที่ไม่ลงรอยกับทางฮาริสฮอซิสต่างมีชื่ออยู่ในทีมชุดเบื้องต้นนี้ที่ทำศึกเพลย์ออฟฟุตบอลโลกปี 2022 ในเกมเย่าเยือนพบกับทาง DR คองโกในช่วงปลายเดือนนี้ ผมรักประเทศของผมนะและการเล่นในทีมชาติก็ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดตลอดชีวิตของผมดังนั้นผมจึงรู้สึกเสียใจอย่างมากที่ต้องแจ้งให้ทราบว่าผมจะไม่กลับไปให้เล่นให้กับทางโมร็อกโก ถึงแม้ว่าประธานสมาพันธ์ยังยืนยันมาว่าผมจะมีชื่ออยู่ในทีมเบื้องต้นก็ตามทีผมขอโทษที่ทำให้แฟนๆผิดหวังนี่ไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายเลยแต่น่าเศร้านะฮะที่ผมไม่มีทางเลือกอื่นกองกลางวัย 18 ปีรายนี้โพสต์ข้อความทางอินสตาแกรมในครั้งนี้ chelsea ร้องขอปิดสนามเตะ FA คัพบ้านโบโรได้ไหม โดย chelsea ร้องขอให้ FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายเยือนมิดเดิลสโบวันเสาร์นี้ลงเล่นแบบไม่มีแฟนบอลเข้าชมได้ไหมซึ่ง chelsea ถูกจำกัดจำนวนแฟนบอลเข้าสนามในเกมที่ Riverside Stadium มีเหตุผลเกี่ยวกับโยงมาจากการถูกคว่ำบาตรของเจ้าของสโมสรโรมันอาบราโมวิชที่เวลานี้สโมสรไม่สามารถขายตั๋วสำหรับเกมการแข่งขันได้ซึ่งโฆษกของทางรัฐบาลอังกฤษนั้นเปิดเผยมาว่า chelsea ได้ร้องขอให้เกม FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายเยือนมิดเดิลสโบวันเสาร์นี้ลงเล่นแบบไม่เปิดให้แฟนบอลเข้าชมเกมเพื่อรักษาสิทธิ์ความชอบธรรมด้านกีฬาแต่ก็ยังไม่มีคำตอบมาว่าเกมที่ Riverside Stadium จะมีบทสรุปอย่างไร สำหรับทางอาบราโมวิชที่โดนคว่ำบาตรจากทางทั้งราชอาณาจักรและก็สหภาพยุโรปทำให้โดนอายัดทรัพย์สินและก็ส่งผลกระทบถึง chelsea ที่ไม่สามารถขายตั๋วเกมหรือดำเนินการอีกหลายอย่างได้เพื่อหยุดเจ้าของสโมสรชาวรัสเซียจากการแสวงหาผลกำไรของสโมสรในครั้งนี้นั่นเอง และข่าว chelsea ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ